วันนี้นะครับพี่ก็จะมานะครับแนะนำเทคนิคนะครับการปั๊มแอมเบอร์แบบเปลี่ยนวันที่เพื่ออนาคตและง่ายในการปั๊มแอมเบอร์แล้วก็ลดเวลาในการสลับวันด้วยนะครับท่านผู้ชม ปึ๊บ เท่านี้ quest ของพี่ก็สำเร็จแล้วเห็นไหมครับน้องๆแค่ขึ้นไปขี่เขานะ กดเข้าไปเช็คซิว่าวันที่1มันเป็น quest อะไรกดสตาร์ทไปเลย วันที่1เป็น quest อะไรไม่รู้นะครับเหมือนกับว่าผสมพันธุ์เจ้าไลทูอะไรเนี่ย ถ้าอย่างนั้นพี่ไม่เอานะครับ quest วันที่1พี่ไม่ชอบมันยากเกิน วันที่9ครับ กดสตาร์ทเช็คซิ พี่มาเจอ quest เดิมอีกแล้วนั่นก็คือ quest ส่งเขาแรดนะครับอยู่ในวันที่9ของเดือนกันยายนซึ่งไปเปิด quest วันที่1มาครับ เพื่อเป็นการปั๊มแบบต่อเนื่อง นี่ quest วันที่1แต่ยังไม่กดรับ นี่เปิดมาเป็นวันที่1แต่ยังไม่กดรับแล้วกดไปวันที่9ซึ่งเป็น quest ง่ายๆที่จะให้เราทำ ก็คือ quest ส่งเขาแรดปึ๊บ quest ก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้เมื่อเรากดสตาร์ทในวันที่9แล้วพี่ก็กดไปส่งในวันที่1ย้อนกลับไปส่งเป็นไง ย้อนกลับไปวันที่1แล้วเราก็กดส่ง quest โดยการขึ้นไปนั่งแล้วก็กดยืนออกมา เท่านี้พี่ก็ยังได้วันละ18แอมเบอร์แบบต่อเนื่องเช่นเคยเป็นไง ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากน้องๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับเอาละครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าครับน้องๆไปกันเลย ลุย ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกับสวัสดีน้องๆที่เคารพรักและก็ท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในเกม Ark Mobile ในโหมดรูปหมีระดับบูตอนวันนี้นะครับพี่ก็จะมานะครับแนะนำเทคนิคนะครับการปั๊มแอมเบอร์แบบเปลี่ยนวันที่เพื่ออนาคตและง่ายในการปั๊มแอมเบอร์แล้วก็ลดเวลาในการสลับวันด้วยนะครับท่านผู้ชมเอาละเนื้อหาจะเป็นยังไงและวิธีการจะเป็นยังไงก็ไปรับชมคลิปได้เลยนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะเอาละถ้าอยากจะได้สาระดีๆก็ไปดูกันเลยขั้นตอนแรกนะครับอันดับที่1ถ้าน้องๆปั๊มนะครับหลายๆคนคงจะปั๊มเป็นแล้วแหละสำหรับการปั๊มแอมเบอร์เนาะถ้าน้องๆปั๊มมาถึงวันที่เท่าไหร่น้องๆให้จำไว้นะครับส่วนของพี่นะครับ เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะวันนี้นะครับพี่ปั๊มมาถึงวันที่24แล้วนะครับในวันที่24นี้นะครับถ้าเกิดพี่ทำ quest ในวันนี้พี่ก็จะได้นะครับ เป็นวันละ18แอมเบอร์นะครับยกตัวอย่างนะครับ ตอนนี้พี่ปั๊มมาถึงวันที่24ใช่ไหมถ้าเกิดเราปั๊มมาถึงวันที่24เวลาเราเปิด quest มันก็จะโชว์ quest รายวันขึ้นมาแบบนี้ถูกไหมครับเพื่อเราจะปั๊มนะครับต่อเนื่องแต่ quest เรา สมมติ การที่เราจะปั๊มต่อเนื่องปุ๊บเราอยู่วันที่24ใช่ไหมครับแต่ quest ที่เราแบบทำก่อนหน้านี้มันอยู่แบบ 2-3 เดือนก่อนแบบเราทำผ่านมาแล้ว 2-3 เดือนแล้วน้องแบบว่าอยากจะทำให้มันข้ามไปนะครับโดยที่แบบไม่ต้องกดสลับไปหลายๆย้อนไปหลายๆเดือนถูกปะ ลดปัญหาการกดย้อนกลับไปหลายเดือน แล้วเรามาทำเพื่ออนาคตกันดีกว่าครับโดยที่แอมเบอร์ของเราจะไม่ลดลงไปเลยนะครับน้องๆจับใจความให้ดีๆนะครับคือปั๊มโดยที่แอมเบอร์ของเราจะไม่มีวันลดลงไปก็คือแอมเบอร์ของเราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเดิมแต่ quest ของเราจะสลับวันนะครับ เปลี่ยน quest เพิ่มแอมเบอร์นะครับประมาณนี้เนาะก็ในวันที่24นะครับไปดูกันเลย ในเมื่อพี่ปั๊มมาถึงวันที่24แต่พี่เบื่อและพี่ขี้เกียจกดย้อนกลับไปนะครับน้องฟังคำพี่ดีนะพี่ปั๊มมาวันถึงวันที่24เนี่ยตอนนี้พี่ได้วันละ18แอมเบอร์แต่พี่ขี้เกียจย้อนกลับไปนะครับรับ quest ในเดือนที่ผ่านมาเพราะว่ามันผ่านมานานแล้วถูกปะผ่านมาหลายเดือนพี่ก็ขี้เกียจกดกลับไปรับ quest และดังนั้นเราจะต้องมาหา quest ในวันใหม่เพื่อสานต่อรับแอมเบอร์ไปใน อนาคตข้างหน้านะครับโดยการที่เราจะมากดสตาร์ทเช็ค quest เลย วันที่24มันเป็น quest ให้ค่าอะไรไม่รู้พี่ก็โอ้เบื่อไม่อยากทำใช่ไหมมันยากเกินกดยกเลิกไปครับแล้วก็กดมาที่ตรงนี้ วันที่เลยครับ กดยกเลิก quest ไปแล้วนะครับ จำไว้นะน้องปั๊มมาถึงวันที่24สมมุติว่าเราปั๊มมาถึงวันเดียวกันนะกดเหล็กเลยคือสมมุติว่าเราปั๊มมาถึงวันที่เดียวกันอะวันที่24อะพี่ก็เปลี่ยนวันที่25หา quest ในอนาคตเลยขี้เกียจย้อนกลับไปกดเช็คซิวันที่25 quest อะไร quest อะไรเนี่ย quest ส่งเขาแรดน้อง นี่น้องเจอ เท่านี้เราก็เฮ้ยน้องเจอแล้ว quest นี้ง่ายว่ะ quest ส่งเขาแรด โอเคถ้าอย่างนั้นกดยกเลิกเลยครับ วิธีการง่ายๆที่เราจะปั๊มนะครับเมื่อเราเจอ quest ที่เราคิดว่าง่ายและอย่างพี่เจอวันที่5ใช่ปะที่มันเป็น quest อนาคตที่เรายังปั๊มไม่ถึงถูกปะโอเคถ้าอย่างนั้นพี่จะรับเลย วิธีการง่ายๆก็คืออันดับหนึ่ง กดมาในวันที่เดิม คือวันที่25ของเรา ปึ๊บ นี่เปิดหน้า quest มานะครับ แล้วก็เลื่อนไปในวันที่ 25 ก็คือไปรับ quest ในอนาคตมาเลย กดสตาร์ทชึบ quest ก็จะเป็น quest ส่งเขาแรดแบบนี้ขึ้นมา ให้เรากลับ ไปวันที่ 24 อีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะเอา quest ที่เรารับมาในอนาคตมาส่งในวันที่ 24 นั่นเอง มา นี่นะครับเขาแรดของพี่ก็อยู่ในตัวของเจ้าช้างแมมมอสนี่เลย พี่ก็จะขึ้นไปขี่แบบนี้ ปึ๊บ เท่านี้ quest ของพี่ก็สำเร็จแล้ว เห็นไหมครับ น้องๆ แค่ขึ้นไปขี่เขานะ เอาเขาแรดใส่ไว้ในตัวแมมมอสแล้วก็ขึ้นไปขี่แบบนี้ น้องจะเอาใส่ไว้ในตัวไดโนเสาร์ตัวไหนก็ได้นะครับ ที่น้องๆขี่ได้ แล้วน้องก็แค่ขึ้นไปขี่ quest ก็จะสำเร็จ แล้วน้องก็กดออกมาจากตัวเขาแบบนี้ นี่ห้ามนั่งแช่นะครับ ขึ้นไปยืนพอ quest สำเร็จก็กระโดดออกกดออกออกมาเนาะนี่นะครับ ตอนนี้เราทำวันที่ 24 ไปแล้วถูกปะต่อไป ก็มาทำวันที่ 25 ในวันที่ 25 ซึ่งมันเป็นวันที่ปัจจุบันที่เป็น quest รับส่งเขาแรดอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นจะต้องสลับวันและ กดสตาร์ทไปเลย แล้วก็กดขึ้นไปขี่เลย แล้วก็กดออก เห็นปะพี่ก็จะได้มาอีก 18 แอมเบอร์แบบต่อเนื่องเลย ต่อไปก็เหมือนเดิม วันที่ 26 ซึ่งวันที่ 26 quest อะไรก็ไม่รู้ พี่ก็เปิดหน้า quest ไว้เฉยๆ แต่พี่ไม่รับ เพราะพี่จะใช้ quest ในวันที่ 25 เป็นการ start quest นั่นเอง นี่มารับ quest ในวันที่ 25 แล้วก็กลับไปในวันที่ปัจจุบันเพื่อส่ง quest ก็คือวันที่ 26 น้องจำคำพี่ไว้ดีๆนะครับ กดนั่งเลย quest ผ่านกดยืน เรียบร้อยได้มาอีก 18 แอมเบอร์ เหมือนเดิมครับ กลับไปเปลี่ยนวันที่ให้เป็นวันที่ 27 วันที่ 27 กลับไปในตัวเกม เปิดหน้า quest ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็กลับไปวันที่ 25 อีกหนึ่งครั้ง เพื่อทำการกดรับ quest เอา quest ในวันที่ 25 มาใช้ แล้วก็กลับไปส่งในวันที่ 27 โดยการเปลี่ยนมาวันที่ 27 แบบนี้ กดเข้าไปนั่งในตัวไดโนเสาร์แล้วกดออก นี่ก็จะได้เป็น 18 แอมเบอร์แบบต่อเนื่อง ยังไม่พอปั๊มไปอีกวันที่ 28 แบบนี้ กดปึ๊บ ให้ quest ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็กดกลับไปในวันที่ 25 อีกครั้งหนึ่ง เพื่อทำการ รับ quest ของวันที่ 25 มาใช้ แล้วก็กลับไปวันที่ 28 เพื่อเอา quest มาส่งในวันที่ปัจจุบัน กดเข้าไปนั่ง แล้วกดยืน เท่านี้เราก็จะปั๊มได้วันละ 18 แอมเบอร์แบบต่อเนื่อง ต่อไปก็วันที่ 29 แบบนี้ เหมือนเดิมเปิด quest ออกมา ปึ๊บ หน้า quest ขึ้นมาแล้วกลับไปที่วันที่ 25 เพื่อทำการรับ quest เดิม quest ส่งเขาแรด แล้วก็กลับไปส่ง quest ในวันที่ 29 ซึ่งเป็นวันที่ปัจจุบันของเรานั่นเองกดเข้าไปนั่งแล้วกดยื่นเท่านี้ก็จะปั๊มแบบต่อเนื่องเลยทีเดียวดูแป๊บเดียว300กว่าแล้ว <laughs> เอาละครับนี่คือวิธีการปั๊มแบบต่อเนื่องและก็หยิบ quest ในอนาคตมาใช้นั่นเองน้องๆงงปะ งงยังมีใครงงไหม ถ้าเกิดมีคนงงโอเค ถ้าเกิดน้องงงเดี๋ยวพี่จะปั๊มแบบต่อเนื่องเลยนะครับเราปั๊มมาถึงวันที่29แล้วนะเดี๋ยวจะปั๊มให้ข้ามเดือนไปเลยวันที่30 นี่เปิด quest น้องต้องดูแบบละเอียดนะครับวันที่30รับ quest ในวันที่25เปลี่ยนไปวันที่25กด start quest ปึ๊บ กดไปเปลี่ยนวันที่ให้เป็นวันที่30มาเดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกัน กลับไปวันที่30เสร็จแล้วกดนั่งแชะแล้วกดยืน นี่ได้มาอีก18 amber ต่อไปเป็นวันสุดท้ายของเดือนวันที่31ปึ๊บ ปึ๊บ กดเอา quest ขึ้นมา แล้วก็กดไปที่ วันที่25เพื่อรับ quest ต่อ ปึ๊บรับ quest ของวันที่25มาเป็น quest ส่งเขาแรด กลับไปวันที่31อีกทีหนึ่งเพื่อทำการส่ง quest ในวันที่ปัจจุบัน เช่นเคย แล้วกดยืนนี่ก็จะได้เป็น18 Ember แบบต่อเนื่องนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นวันที่1เดือนกันยายนไม่ว่าของน้องจะเป็นเดือนไหนแต่ถ้าน้องข้ามเดือนแบบนี้แล้วน้องขี้เกียจกดย้อนกลับไปวันที่25ซึ่งมันเป็นของเดือนเก่าใช่ไหมถ้าน้องขี้เกียจกด ข้ามกลับไปให้น้องๆกดไปที่วันที่1ย้ำนะครับว่ากดไปที่วันที่1ซึ่งเป็นวันที่ที่เราปั๊มต่อเนื่องมาต่อจากวันที่31เดือนสิงหา ถูกไหม นี่นะครับเราก็มาปั๊มในวันที่1เลยเพื่อเป็นการปั๊มต่อจากวันที่31สิงหาคมนั่นก็คือวันที่1นี่คือการปั๊มต่อเนื่อง นะครับ กดเข้าไปเช็คซิว่าวันที่1มันเป็น quest อะไรกดสตาร์ทไปเลย วันที่1เป็น quest อะไรไม่รู้นะครับเหมือนกับว่าผสมพันธุ์เจ้าไลทูอะไรเนี่ย ถ้าอย่างนั้นพี่ไม่เอานะครับ quest วันที่1พี่ไม่ชอบมันยากเกินกดวันที่2กลับเข้าสู่เกม ชึบ ปึ๊บปึ๊บกดสตาร์ท โอ้ตกปลาไม่เอาไม่ชอบกดยกเลิก ไล่ไปทีละวันเลยนะครับน้องๆวันที่3ชึบกดเข้าสู่เกม ปึ๊บกดสตาร์ทเช็ค quest อันนี้ฆ่าหมา20ตัวไม่เอายากเกิน กดเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับน้องๆวันที่4ชึบไล่ไปทีละวันเลยนะครับน้องๆ เพื่อหา quest ใช้เนาะกดสตาร์ทไปเลย Black Pearl อันนี้ไข่มุกดำไม่มีก็ไม่ทำ <laughs> ไม่มีเราก็ไม่ทำเราไปดูวันที่5ครับน้องๆดูไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะครับท่านผู้ชม ปึ๊บกด start quest ขึ้นมา Tame Diplodocus ไม่เอาเรายังไม่ได้จับตัวนี้ เราก็ยกเลิก ไปวันที่6เลยครับแบบต่อเนื่อง เช็ค quest ในวันที่6สิ ชึบกดเช็ค quest โอ้ผสมพันธุ์พาราเซอร์ยากเกินโอเค ยกเลิก quest แล้วก็ไปดูวันที่7หาแบบต่อเนื่องเลยนะครับ กดไปดูซิ quest อะไร วันที่7เป็น quest ตกปลาอีกแล้วไม่เอาครับยากเกินสำหรับเรา ต่อไป วันที่8 quest อะไรเอ่ยวันที่8กดสตาร์ท อะไรเนี่ย ฆ่าดิเมโทดอนโอ้โหฆ่าทูดอน15ตัวยากเกิน ไม่เอา ต่อไปก็วันที่9วันที่9ครับ กดสตาร์ทเช็คสิ พี่มาเจอ quest เดิมอีกแล้วนั่นก็คือ quest ส่งเขาแรดนะครับอยู่ในวันที่9ของเดือนกันยายนซึ่งมันเป็นวันที่ในอนาคตของเรา ถูกต้องไหมครับน้องๆ ถ้าเราเจอ quest แล้วให้น้องๆกดยกเลิก quest ซะแล้วน้องๆกดไปในวันที่1ซึ่งเป็นวันที่เราปั๊มมาจากวันที่31สิงหาถูกปะ ปึ๊บ ไปเปิด quest วันที่1มาครับเพื่อเป็นการปั๊มแบบต่อเนื่อง นี่ quest วันที่1แต่ยังไม่กดรับ นี่เปิดมาเป็นวันที่1แต่ยังไม่กดรับแล้วกดไปวันที่9ซึ่งเป็น quest ง่ายๆที่จะให้เราทำ ก็คือ quest ส่งเขาแรดปึ๊บ quest ก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้เมื่อเรากดสตาร์ทในวันที่9แล้วพี่ก็กดไปส่งในวันที่1ย้อนกลับไปส่งเป็นไง ย้อนกลับไปวันที่1แล้วเราก็กดส่ง quest โดยการขึ้นไปนั่งแล้วก็กดยืนออกมา เท่านี้พี่ก็ยังได้วันละ18 แอมเบอร์แบบต่อเนื่องเช่นเคยเป็นไงน้องๆนี่คือการเปลี่ยน quest แบบไม่ต้องย้อนกลับไปรับ quest ในอดีตนะครับเป็นการเปลี่ยน quest โดยใช้ quest ในอนาคต งงไหมครับ คือเราสามารถใช้ quest นะครับในอนาคตของเราได้ ต่อไปวันที่2เนาะ ก็เราสามารถนะครับใช้ quest วันไหนก็ได้ อยู่ที่น้องๆจะเลือกเลยนะครับ แนะนำให้เลือกเป็น quest ที่ง่ายที่สุดต่อการทำนะครับ ส่วนพี่ก็จะเป็น quest ส่ง เขาแรดนี่แหละครับ แล้วก็ส่งยางไม้มันง่ายเนาะ เมื่อเปิดหน้า quest ออกมาก็เหมือนเดิมครับ กดไปที่วันที่ 9 ซึ่งมันเป็น quest ง่ายไง ต่อให้มันเป็นวัน quest ในอนาคตแต่มันเป็น quest ง่าย เราก็รับมาใช้ซะ นี่รับมาแบบนี้เลย กดสตาร์ทเลย แล้วก็กลับไปส่งในวันที่ 2 คือหลักการสำคัญของการปั๊มแอมเบอร์ น้องจะต้องส่ง quest ต่อเนื่องทีละวันเท่านั้นนะครับ น้องรักของพี่ ย้ำอีกที การทำ quest ต่อเนื่อง น้องจำเป็นจะต้องส่ง quest ตามรายวันเท่านั้นนะครับ ห้ามข้ามวันเด็ดขาดเลยน้องๆ งงหรือเปล่าครับเนี่ย ต่อไปก็เป็นวันที่ 3 เห็นปะคือตอนนี้พี่ใช้ quest ในอนาคตมาทำถูกปะนี่เปิดหน้า quest ขึ้นมา แล้วก็ไปรับ quest ในอนาคตมาทำแบบนี้ นี่ไม่ว่าจะเป็นเดือนไหน น้องสามารถหา quest นั้นในเดือนเดียวกันมาใช้ได้เช่นเคยนะครับ หลักเกณฑ์สำคัญคือน้องจะต้องเอาไปส่งในวันที่ต่อเนื่องเท่านั้นนะครับ ห้ามส่งย้อนหลังหรืออนาคตเด็ดขาดนะ รับ quest อนาคตได้ รับ quest ย้อนหลังได้ แต่ส่ง quest ต้องส่งตามรายวันเท่านั้นนะครับ น้องๆ นี่แหละครับคือ quest รายวัน ท่านผู้ชมครับ <laughs> ก็หวังว่าน้องๆของพี่จะไม่งงนะครับ ต่อไปก็วันที่ 4 เหมือนเดิมเปิดหน้า quest มาแบบนี้ แล้วก็กดไปที่วันที่ปัจจุบันที่ quest มันง่าย <laughs> วันที่ 9 กด start quest จึ๊บแล้วก็กดไปส่งในวันที่ 4 แบบนี้ เท่านี้ เราก็จะสามารถปั๊ม quest แบบต่อเนื่องได้แล้วนะครับ น้องรักของพี่ส่งตื้อดูเป็นไงเล่า <laughs> ง่ายๆ สบายๆ บอกเลยว่าน้องๆอยากได้ quest แบบไหน ปั๊มง่ายๆ น้องก็แค่หาเอานะครับ กดเช็คไปเลยทีละวัน แต่เวลาเราจะทำเราก็แค่ย้อนกลับมาทำในวันที่เราปั๊มมาถึง ก็แค่นั้นเอ ง นี่ เฮ้ย 8%แล้วว่ะไอ้หนุ่มน้อยของพี่ดูสีดูสี ดูสีดูสีโอ้โหสีสดงดงามกันเลยทีเดียวโอ้โหสีแสบตากันเลย <laughs> อวดโฉมหน่อยดูแดงแป๊ดน้องรักของพี่ แดงจริงแดงจังหมดผงไปเป็นร้อย <laughs> โอเคครับน้องๆก็เอาเป็นว่า EP นี้พี่ก็จะมาแนะนำประมาณนี้นะครับ ในการรับ quest อนาคตมาปั๊มต่อเนื่องนะครับ เพื่อเพิ่มแอมเบอร์ของเรานะครับ โอเคครับน้องๆคนไหนอยากมีแอมเบอร์เยอะๆ หรือคนไหนยังไม่เข้าใจในวิธีการปั๊มแอมเบอร์ก็ถามพี่ได้นะครับ พี่พร้อมจะให้ข้อมูลแล้วก็แนะนำ trick ดีๆ กับน้องๆนะครับ EP นี้พี่การก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆบ๊ายบาย สวัสดีครับ นี่เป็นไงน้องไว้ นี่น้องซีซ่าโคตรเท่ <laughs> เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวพาสองตัวนี้ไปโหดให้ดู <laughs> โอเคครับน้องๆก็ EP นี้พี่การก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆบ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมมาปั๊มแอมเบอร์กันเยอะๆนะครับ ของดีๆ มีมากมายเลย <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีครับ